大家好 สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ好久不见你还好吗你还好吗แปลว่า พวกคุณยังสบายดีอยู่ไหมลืมกันหรือยังคะ ภาษาจีนการทักทายเบื้องต้น คลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้นะคะ เหล่าซือนะคะ จะพานักเรียนทุกคนนะคะ ไปทบทวนแล้วก็เฉลยแบบฝึกหัดในบทที่ 3 ของเรานะคะ ซึ่งบทที่ 3 ของเรามีชื่อเรื่องว่าอะไรนะคะ你想买什么ถูกต้องไหม你想买什么แปลว่า เธอต้องการซื้ออะไรถูกต้องไหมคะ เราเรียนไปแล้วตอนเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะคาบเรียนออนไลน์ แต่วันนี้เหล่าซือจะมาพาเฉลยแบบฝึกหัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีภาระงานเดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอนะคะ เหล่าซือจะสั่งภาระงานที่เราจะต้องทำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเฉลยในหน้าที่ 66 กันเลยนะคะ ในหน้าที่ 66 ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาอ่านหัวข้อกันก่อน บทที่ 3 第三课你想买什么你想买什么你แปลว่าคุณใช่ไหมคะ ถ้าแปลตามตัว你จะแปลว่าคุณ 想แปลว่าต้องการหรืออยาก买แปลว่าซื้อ什么什么แปลว่าอะไรนะคะ เรามาดูนะคะในหน้าที่ 66 นะคะคำสั่งบอกว่าให้ลากเส้นเชื่อมโยงคำศัพท์ให้สัมพันธ์กับภาพใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องแปลคำที่อยู่ฝั่งซ้ายมือก่อนใช่ไหมคะว่าคำที่เขาให้มามีความหมายว่าอะไรใช่ไหมคะ เรามาดูคำที่ 1 ในข้อที่ 1 นะคะคำนี้อ่านว่า ปิงฉีหลินถูกต้องไหมคะ ปิงฉีหลินแปลว่าอะไรคะ ปิงฉีหลิน ปิงฉีหลินก็คือไอศครีมใช่ไหมคะอ่ะเราก็โยงเส้นมาหาไอศครีม ต่อไปในข้อที่ 2 เฉลยข้อที่ 2 คำนี้อ่านออกเสียงว่า อีฟุอีฟุคืออะไรคะ อีฟุอีฟุคือเสื้อผ้าถูกต้องไหมคะ เราก็โยงหาเสื้อผ้าได้แล้ว 2 ข้อ ต่อไปข้อที่ 3 คือคำว่า ต้านอะไรคะ ต้านเกาใช่ไหมคะ ต้านเกาคืออะไรคะ ต้านเกาคือ ขนมเค้กใช่ไหมคะ คือเค้กเราก็โยงมาหาเค้ก ต่อไปข้อที่ 4 ใช่ไหมคะ ข้อที่ 4 คำนี้อ่านว่าอะไรคะ คืออะไรคะ กัวอะไรคะ กัวจือ กัวจือ กัวจือคืออะไรนะ กัวจือมีใครจำได้ไหมคะ กัวจือคือน้ำผลไม้ ถูกต้องไหมคะ ต่อมา ปิ่งกาน ปิ่ง กาน ปิ่งกานคือ ขนมอบใช่ไหมคะ ขนมอบก็คืออะไรคะ ขนมอบของเราก็คือคุกกี้นั่นเอง ไหนล่ะ ก็คือคุกกี้นะคะ โอเค ถูกต้องกันไหมคะ หน้านี้ถูกต้องกันทุกข้อไหมเอ่ย โอเค เราซื้อผ่านนะคะ ไปในหน้าที่ 67 กันเลยค่ะ เราจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ในหน้าที่ 67 นะคะ ให้เติมบทสนทนาให้สมบูรณ์ ให้มันสอดคล้องกับรูปภาพใช่ไหมคะ เรามาดูซิ เขาเว้นเป็นประโยคอะไร เว้นประโยคคำถามไว้ให้ใช่ไหมคะ ประโยคคำถาม เราเรียนมาแล้วประโยคคำถาม เวลาเราจะถามว่าคุณต้องการอะไรหรือเธอต้องการอะไรในภาษาจีนพูดว่า คุณหรือเธอคือคำว่านีใช่ไหมคะ เราก็เขียนตัวจีนลงไป นี ต้องการคือคำว่า เสียง ถูกต้องไหมคะ คำว่าเสียงเนาะ เราก็ค่อยๆเขียนตัวอักษรจีนให้สวยงาม ซื้อก็คือคำว่าหมาย ซื้ออะไรก็คือคำว่าเฉิน อะไรคือเฉินเหม่อ เฉินเหม่อแปลว่าอะไรนั่นเอง เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่1นะคะ ตอบดังนี้ ตอบได้ดังนี้เลย เขียนตัวจีนตามนี้ได้เลยนะคะ你想买什么แปลว่าเธอหรือคุณต้องการซื้ออะไร บีก็เลยตอบว่า我想买冰淇淋我想买冰淇淋冰淇淋ก็คือไอศครีม ถูกต้องไหมคะ ต่อมาในข้อที่2 เขาให้ประโยคคำถามมาแล้ว เห็นไหมคะ สิ่งที่เราจะต้องเติมก็คืออะไรคะ คือตัวอักษรจีนใช่ไหมคะ เรามาดูกันสิคะว่า คำศัพท์คำนี้ลูกอมเมื่อสักครู่เนี่ย ลูกอมเราจะตอบว่าอย่างไร ในบทเรียนมันจะมีคำว่าถางกั่ว นักเรียนจำได้ไหมคะ คำว่าถางกั่ว ถางกั่วจะแปลว่า ลูกอม ลูกกวาด อะไรเงี้ยค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซื้อมาเฉลยให้ดูนะคะ เขาถามมาว่า你想买什么แปลว่าคุณต้องการซื้ออะไร รูปภาพก็คือลูกอมใช่ไหมคะ หรือว่าถางกั่ว ภาษาจีนเรียกว่าถางกั่วเนาะ เราก็ตอบว่าเขาถามว่านี่คุณใช่ไหมคะ เราก็ต้องตอบว่าฉันในภาษาจีนก็คือ我我เสียง อันนี้อ่านว่าเสียง ต่อไปหมาย หมายแปลว่าซื้อใช่ไหมคะถางกั่ว ถางกั่วเขียนแบบนี้ ถ้านักเรียนจำได้นะคะ คำศัพท์จะอยู่ในบทเรียนของเราด้วยนะ อันนี้นะคะคำว่าถางกัวเนาะ โอเค ได้แล้วค่ะ อ่านว่าวอเสียงใหม่ถางกัว นี่ ถาง กัว แปลว่าลูกอมลูกกวาดนะคะ ต่อมาข้อสุดท้าย เขาให้ประโยคคำถามมาแล้ว เราก็แค่มาเติมประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ โดยดูจากรูปภาพมันคืออะไรเนาะ มันคือ2อย่างเลยใช่ไหมคะ มีทั้งคุกกี้แล้วก็ขนมเค้ก เรามาดูซิว่าจะต้องตอบว่ายังไง นักเรียนสามารถเอาคุกกี้ขึ้นก่อนหรือว่าขนมเค้กขึ้นก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ ไม่มีข้อถูกข้อผิดเนาะ แค่ต้องตอบให้ครบแค่นั้นเองนะคะ เรามาดูซิว่าเฉลยจะบอกว่าอย่างไร คำถามถามว่า你想买什么你想买什么แปลว่าคุณต้องการซื้ออะไร บีก็เลยตอบว่า อะไรคะ วอใช่ไหมคะ ถาม你ก็ต้องตอบว่าวอเนาะ วอ เสียง ใหม่ ในนี้ครูจะเอาขนมเค้กมาก่อนนะคะ ก็คือต้านเกาถูกต้องไหม ต้านเกา มันจะเขียนเส้นมันจะเยอะนิดนึงก็ค่อยๆเขียนนะคะ ตัวจีนมันจะเยอะหน่อย เส้นในการเขียนตัวอักษรจีนมันจะเยอะ ต้านเกา เห็นไหม เราซื้อเขียนไม่พอแล้ว เหอ เหอคำนี้แปลว่าและ เหอคำนี้แปลว่าและนะคะ เหอนะ อ่านว่าเหอนะ เหอ เหอ ปิ่งการ ครูเขียนปิ่งการข้างล่างต่อนะคะ เพราะว่าตรงนั้นไม่พอเนาะ ปิ่งการแปลว่า ขนมอบ ก็คือคุกกี้นั่นเองในที่นี้นะคะ โอเค เรียบร้อยในข้อนี้ ข้อที่3 มีใครถูกต้องก็ตรวจให้ตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ ในหน้าที่ 67 ต่อมาหน้า 68 ง่ายง่าย ง่ายมากเลยนะคะ แค่เลือกตัวอักษรจีนที่มีหมวดนำใช่ไหมคะ หมวดนำตามที่กำหนดให้ ซึ่งหมวดนำที่เขากำหนดมาในบทนี้ก็คือ ชวงเอ๋อผาง ชวงเอ๋อผาง ใช่ไหมคะ ชวงเอ๋อผางมีลักษณะแบบนี้ เรามาดูซิว่าตัวอักษรจีนที่เขากำหนดมาให้ในรูปก้อนเมฆอะมี ชวงเอ๋อผางอยู่ด้วยมีตัวไหนบ้างนะคะหนึ่งคือตัวนี้ใช่ไหมคะ เราซื้อก็เอามาเขียนเลย ได้แล้ว1ช่องนะคะ ต่อไปมีอะไรอีก ตรงนี้อีกใช่ไหมคะ เราก็เอามาเขียน ให้สวยงาม ใช้ดินสอเขียนนะคะ ต่อไปมีตรงไหนอีกคะ มีตรงไหนอีกบ้าง มีตรงนี้อีกใช่ไหมนี่ ช่วงเออผางอยู่ข้างหลังถูกต้องไหมคะ อันนี้คือหมวดนำเนาะโอเคและอีก2ตัว ก็คือตัวนี้ถูกต้องไหมคะอยู่ใกล้ๆกันเลย คำนี้อ่านว่าอย่างเนาะที่แปลว่า ดวงอาทิตย์นะคะ ต่อไปคำสุดท้าย เราก็เอามาเขียนให้เรียบร้อย ได้แล้วค่ะครบ5คำนะคะ มีใครถูกต้องก็ตรวจให้ตัวเองให้คะแนนตัวเองได้เลยนะคะ ทีนี้การบ้านก็คือให้นักเรียนนะคะฝึกคัดตัวอักษรจีนเนาะ ฝึกคัดตามลำดับขีดเหมือนที่เหล่าซือเคยสอนนั่นแหละใช่ไหมคะขีดที่1คืออะไรอันนี้ขีดที่1ใช่ไหมเราก็เอามาเขียนค่อยๆเขียนดูซิว่าขีดที่1อยู่ระหว่างไหน ในสัดส่วนอยู่ตรงไหนซ้ายบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดูดีๆนะคะเส้นที่2เส้นที่3ก็ค่อยๆขีดไปเส้นที่3เส้นที่4นับไปด้วยก็ได้มันจะได้รู้จังหวะ4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ถูกต้องไหมมีกี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13ขีดนะคะก็เขียนแบบนี้ให้ครบทุกช่องเนาะ โอเคทุกตัวนะคะค่อยๆเขียนไปค่ะใจเย็นๆนะคะมีการบ้านในหน้าที่69นะคะแล้วก็70นะคะที่เป็นการคัดตัวอักษรจีนในบทที่3นะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะเฉลยในบทที่3ก็เหล่าซือขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเหล่าซือจะอัดคลิปนะคะชี้แจงการส่งงานนะคะอีกคลิปหนึ่งนะคะให้นักเรียนไปดูนะคะแล้วก็ส่งงานให้เรียบร้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้เหล่าซือขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายใจเจียน